ผมอยู่ในเกมที่ชื่อ Blox Fruits และผม log out มาแล้วครับ ผม log out จากตอนที่เลเวลหนึ่งกลายเป็นเลเวลสามร้อยสิบหกผม log out มา โอเคแล้วผมก็จะทำพลังใหม่ให้ดู นี่คือพลังบาบาเลีย สิ่งที่ผมมีทั้งหมดก็คือสามารถทุกคนสามารถดูในกระเป๋าผมนะ เดี๋ยวของที่ผมมีทั้งหมด นั้นสิ่งที่ผมต้องไปก็คือ เกาะแมงม่า โอเคเกาะแมงม่าก็ไปแต่ผมไม่เคยสุ่มในของดีเลยนะ ที่ผมมีแผน ผมมีแผนผมไม่ไปเกาะแมงม่า
เล่นด้วย
อ้าวอุ้ยผลโดนัทผลโดนัท
ผลน้ำแข็งไป
ที่คิดเจอผลอ้าว <laughs> อืมอยู่ไหนนะแต่แม่ผลที่มีบอสอะ ผลโมจิอีเกียผลโมจิ
ใครอยากได้ดาบสวยเด้อ
ทำไมไม่ได้ดาบสวยพี่ก็มี อยู่ไหนนอเอ้ยนั่นไงก่อนที่พี่ต้องไป
พี่มาหานี่ก่อนดี
จะไปทำไมอ่ะ
พี่ก็รู้นี่นี่มีอะไร
ผลน้ำแข็ง
ฉันจะฆ่าเธอ
ผลโนนัทโอ้โห
ฉันจะฆ่าเธอ
แรง ใครใคร ฮะ ใครใคร เปิด พี วี พี สิมาดิ เลเวลตั้งแปดร้อยไม่ใช่พูดผิดเลเวลตั้งประมาณ
สามร้อย
เอ่อสามร้อยสิบหก
ก็ฉันเลเวล
มา อยู่ไหน
ฉันเลเวลใกล้สามร้อยแล้วนะ
ยังไม่ถึงร้อยเลยด้วยซ้ำไปนะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วแต่ยังไม่ถึงไง
ใกล้เก้าสิบเก้าแล้วนะ
ก็ก็เก้าหกแล้วไง ผมต้องไม่เสียตังค์ ผมประหยัด เกาะที่ผม ต้องไปนั่นก็คือ
พี่ชาย เกาะพี่ชาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันไม่มีเกาะพี่ชาย
นี่ เคยเห็นเขาบอกกันว่าพี่ชายผมชอบตีกันมาก
อะไรนะ
พี่ชายผมชอบตีกันมาก
ผมไม่เคยตุยเลยนะตั้งแต่ตอนเลเวลผมเยอะเนี่ย
เธอโดนน้ำเจ็บอีสักฉันจะฆ่าเธอ
ไหน ใคร ไปดีกว่า เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะมาสอนด้วยว่าวิธีปั๊มบอสทำยังไง
แต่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 
วิธีปั๊มบอส เดี๋ยวเดี๋ยวมาสอน
ไปที่เกาะทะเลทรายเย่เย่เย่
จะไปทำไม เกาะทะเลทราย
เกาะทะเลทราย
เลเวลตั้งเก้าสิบแล้วจะไปเกาะทะเลทรายทำไม
อยากไปอ่ะมันคือเลเวลฉัน
จริงเหรอ
จริง
อ้าว
ไม่ใช่ก็ลองดูดิ ดู มันบอกให้ไปทางไหน
สไตล์สไตล์สไตล์ ไปดีกว่า
แล้วมันบอกฉันไปทางไหนเนี่ย
ปิ้ว ต่อยกัน ปิ้ว ปิ้วอ้าวตก เล่นคอมเก่งบ่เนี่ย อ้า นั่นไง นี่คือสาเหตุที่ไม่ซื้อเรือ นี่คือสาเหตุที่ประหยัดตังค์
ต้องการ คุณต้องการชิคกี้นักเก็ตของฉันไหม
ไม่ต้องการ
ก็ฉันมีน้ำแข็งอ่ะ
ช่วย
ฉันช่วยเธอได้
คุณคุณคือผลน้ำแข็งใช่ไหมมาเกาะลิงให้หน่อยแท็กซี่มาเกาะลิงให้หน่อยแท็กซี่
อืม ไปฉันจะไปเกาะน้ำแข็งทำไม
ทำไม แล้วทำไมล่ะ นั้นจะไปเกาะน้ำแข็ง
ฉันจะไปหาแม่ฉันน่ะ
เธอมีแม่ด้วยเหรอ ได้บอก
เกาะน้ำแข็งคือแม่ฉัน
นั้นฉันขอไปเกาะน้ำแข็งก่อนนะ บอสเกิดสิบห้าเลยดิ ไปหาบอสได้
ใกล้ถึงเกาะน้ำแข็งแล้ว
มามาสิครับ ผมแรงดาบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แรงดาบนะแต่แรงพลัง
บอกว่าอ้อยช่วยด้วยแม่
นี่คือวิธีปั๊มสู่บอส ผลบอลเรียวคือผลที่ดีเพราะว่าหากมันติดตรงนี้มันก็เข้ามาหาเราไม่ได้ ถึงว่าดี มา ดูสิ สวัสดี คุณบอสอืม สวัสดี
มีคนอยู่เกาะน้ำแข็งอยู่พอดี
หาย บอสหาย บอสหาย บอสคุณอยู่ไหนอะ นั่น เรียบร้อย ผลแมกมาเก่งเลยนะเนี่ยอุตส่าห์นึกว่า ผลแมกมา โอเค เราควรเก็บเลเวลไปจนสี่สิบ ห้าได้ นะ โอเคก่อนอื่นเราต้องใช้พลังที่โหดที่สุดที่ผมทำได้ เอา <laughs> พลังที่โหดที่สุดไปแล้ว โอเควิธีทำพลังให้ให้มันต่อยเราไม่ได้
ช่วยด้วยแม่จ๋า
เตรียมพร้อมอี เตรียมพร้อมไม่ดี เตรียมพร้อมไม่ดีมิสเตอร์บอส อี มิสเตอร์บอส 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 ทุกคนช่วยบอกเราว่า มันจะมีห้องหนึ่งอ่ะที่ทุกคนอาจจะบางคนอาจจะไม่รู้ ไม่รู้มีไว้ทำอะไร มีไว้อัพเลเวลหรือยังไง ยังไม่รู้เลย
น้ำตารักเกาะน้ำแข็ง
โอเค อีก <laughs> โอเคทุกคน เราอ่ะจะเข้าไปในนี้แล้วผมจะบอกว่ามันมีอะไรดีบ้าง ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ใครอะ รู้เลยว่าจะผมจะไปเกาะไหน เกาะมิสเตอร์บอส
บอสน้ำแข็งของฉัน มันดีเด็ก
เดี๋ยวผมมาที่หลังนะ ถ้าเกิดผมเลเวลเจ็ดร้อย ปิ้ว ท่าโยคะ เอา <laughs> มันไม่ใช่ท่าโยคะ
ไม่ได้เจอมีฆ่าคนมีเปิดฆ่าคุณ
จำโค้ดไม่ได้แล้วนี่ เอา
แม่
การวาร์ป
ทำไมแม่ไปซื้อของอีกแล้วอ่ะ
ไหน อ๋อแม่ตาย
อ้า
<laughs> แม่เป็นบอสน้ำแข็ง
อ้าวแม่
อะไร โอเค
แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยมีคนฆ่าหนู แม่ช่วยด้วยมีคนฆ่าหนู
ก่อนอื่นผมต้อง รีบทำการไปสู้บอสกอริลลาก่อนเลย เพราะผมรู้ว่าเขาผมสู้บอสกอริลลา
แม่ ผมเจอแฮกเกอร์
ใคร ไอพวกแฮกกันนะที่มันชอบว้ามาฆ่าต่อยต่อยต่อยเราอะ
อ้า แม่แฮกเกอร์อีกแล้วแฮกเกอร์มันฆ่าหนู
จริงๆนะถ้าเกิดผมมีผลมากๆผมจะฆ่าตัวนี้ ลิงกอริลลาตัวนี้ทีเดียวตาย แต่ว่าถ้าเกิดใช้ผลอันนี้มันจะ damage เท่านี้ไม่เห็นเยอะเลย
เดี๋ยวไปช่วยลูก
เราช่วย
ลูกจ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยบนหลังคาตกลงมา
ได้พลังใหม่พลังใหม่ที่ฉันได้นั่นก็คือ อะไรอะ
ลอยได้
<laughs> อะไร เก็บเลยมาตั้งนาน อะไรอะ โอเค
นี่ไม่ได้พลังใหม่สักที
มิสเตอร์กอริลลาคุณอยากโดนนี่ไหม
งั้น
โอ้โหโหดอยู่นะเนี่ย ก็ดีนี่ สิ่งที่น้องไปก็คือ ที่ผมตั้งใจไปแล้วก็ไม่ได้ไป
เกาะ
ก่อนน้ำแข็ง
น้ำแข็งแข็ง
มาพี โอ พี กันไหมล่ะน้อง มานีโซมา วี ไอ พีพี
ไม่นี่จะ
วีพีกัน
นี่จะไปเกาะอื่น
ทำไมไม่บอก
นี่ใกล้ถึงเกาะลิงแล้วนี่เจอเฮ้ยนี่เจอบันไดใครก็ไม่รู้ว่าอยากไป ยังไง
กลับมานี่กลับมานี่ขอน้ำแข็งขอน้ำแข็งฮะ
ยังไม่เปิด
เกือบจับได้แล้ว
ยังไม่เปิด พี วี พี นะ ผมอยากเปิด
โถ่ย
อยากเปิด พี วี พี
นึกว่าจะทำอะไรสักหน่อย
ว่าจะทำอะไรอืม
ทำแน่ๆดี
คุณครับ
มันใช้อ่ะยากอ่ะ
ผมได้แต่งยากกับคุณใช่
Blox Fruits อ่ะ ควรเล่นกับคอมนะถือว่าสนุก แล้วก็ง่ายด้วย
นินจ้าแม่เอาอาหารมาให้จ้า
อะไรนะ
<laughs>
<laughs> อย่าบอกนะถ้าไม่ตาย
อาหาร อาหารใหม่ลูก
เปิดหาคิดดีกว่า
อืมอืม
ถึงสักทีเลือดหมดตั้งเยอะ
นี่ว่าตอนที่เนสุ่มผลน่ะ นี่คิดว่าเนอยากกินผลน้ำแข็งมากเลย
จนที่ตัวเองมีผลน้ำแข็ง
<laughs> ฮักคูบคลิปเคบ
<sighs>
ถ้าเรากินผลน้ำแข็งตัวที่เรามีผลน้ำแข็งจะกลายเป็น
ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผลน้ำแข็งตัว
มาไม่ถ้าเกิดตัวเองมีผลน้ำแข็งมันจะกินไม่ได้นะ เฮ้ย แม่ของผลน้ำแข็งมาแล้วแม่ของผลน้ำแข็งเกิดแล้วแม่ของผลน้ำแข็ง
แม่ของผลน้ำแข็ง แม่ของฉัน
เตรียมตัว
ไม่แม่อย่าไปซื้อของ อย่าโดนพลังแล้วไปซื้อของแม่
แม่ ฮ่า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 
เธออย่าทำแม่ไปซื้อของดิเดี๋ยวแม่หิวจนไปซื้อของ
ฉันอยากให้แม่ไปซื้อของ
เดี๋ยวแม่มันแบบไปซื้อเนื้อสดอะแล้วมากิน เธอไม่รู้เหรอแม่ฉันอะชอบกิน
รู้ ฉันรู้แม่เธอชอบกินเนื้อสด
ชอบกินเนื้อสด
จากแมคโดนัลล์ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลย เธอนั้นฉันไป ไปฆ่าไปทำให้
เรียบร้อยได้เงินตั้งหนึ่งพัน
เพื่อน เพื่อนแม่ฉันน่ะเพื่อนแม่ฉันไป
สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือ นอน
นอน เพื่อนแม่ฉันไปนอนแน่นอน
โอเคผมผมจะไม่เสียเวลารอบอสนะผมจะไม่เสียเวลารอบอส ได้เวลาเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ ผมจะไม่เสียเวลารอบอสนี่คือวิธีที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอบอส ก็คือเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์
ได้เงินตั้งสองพันแน่
ฉันไม่ต้องรอไอ้บอสให้เกิดหรอกนะ
เย้ เย้เย้เย้
ฉันแค่เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์
ไหนๆเราก็อยู่เกาะลิงแล้ว
ทำไมทุกทุกอัน map มันเต็มหมดเลยขอบคุณ map นี้
เนาะ
เรียบร้อยทีนี้
อ้าวผลไฟผลไฟอย่ามาสู้ผลน้ำแข็งดิผลไฟ
ผลน้ำแข็ง
เดี๋ยวผลน้ำแข็งละลาย
สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือผลน้ำแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูซิว่าบอสเกิดหรือเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยวที่มันอยู่ในมือฉันมันละลายนะเพื่อน
มันดีมันดี
อย่าทำนะอย่าทำของฉันละลายเลย
ละลายแหละดีแล้ว ไปสู้กับบอสมิสเตอร์กอริลลาดีกว่า
ทำของฉันละลาย เดี๋ยวมันละลาย ฉันไม่ชอบให้ของฉันละลาย เดี๋ยวแม่มาบ่น
แล้วมิสเตอร์บอสก็ยังเกิดอยู่อู้ใช้พลังวาร์ปของฉันเลย
ฉันจะฆ่าเธอเพื่อน
เปียว
ฉันรักที่นี่
เปียว เอา โอ้ยแย่ไปหน่อยนะ
กลับไปที่บ้านดีกว่า
เฮ้ยผล นี่มันผลยางยืดนี่ มิสเตอร์มิสเตอร์ยางยืดมิสเตอร์ยางยืด มิสเตอร์ยางยืดปัง
ไม่ ทำไมแม่บอกว่าให้ไปกินส้มตำอ่ะ
ก็ไม่กิน มันแซ่บ
ฉันอยากกินของดีฉันอยากกินของดี
อุ้ยมิสเตอร์กิกกี้
ฉันอยากกินของดี
อี
ฉันอยากกินของดี ฉันอยากกินของดีโอ้
ใครอะ
เธอขโมยของผลฉันไปทำไมเธอต้องขโมยผลฉันไป
ใครอะ
ฉันอุตส่าห์วางให้นะ ฉันอุตส่าห์วางให้พี่ฉันนะทำไมเธอขโมย ไม่ ไม่
กด กดผู้ชายคนเดิมกด
อือ
โอ้โห
พี่ไม่
แล้วดูเลขที่มันออกมา เลขแห่งความโชคร้าย
เด็กแห่งความตาย
โดหกหกหกโอ้โห
หกหกหก
ออกเป็นเลขไม่ดีซะด้วยล่ะ
ออกเป็นเลขหกหกหก
ผมจะล้างแค้นผู้ชายคนเมื่อกี้ ล้างแค้นเพื่อความล้างแค้น
ไปสุ่มผลได้แล้วนี่ นี่เราต้องไปสุ่มผลทำไมด้วย
ได้เงินฟรี จากคนพวกนี้ บายบายโชคดีล่ะ
พี่ ทำไมนี่ต้องสุ่มผลเยอะอ่ะไม่อยากสุ่มผล
ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ของดีเหรอ
เออไม่อยากได้ผลโดนัท
โอ้โห ผลโดนัทสิ่งที่ผมอยากได้เลยนะครับไม่เอาได้ไง แบบนี้ไม่เอาก็ไม่ดีแล้วนะ
ก็ฉันกำลังไปสุ่มผล
มา มาสู้มิสเตอร์บอสอีกกัน แล้วคุณจะได้คุณอะไรก็ไม่ได้ผลเลยเลยเพราะคนไม่มีเงิน โอเค สิ่งที่เราต้องทำต่อไป
เออผลราคากี่บาทกันแน่
ห้าพัน ห้าพันสองพันห้าสิบ ดูซิบอสเซิร์ฟเวอร์นี้ยังเกิดอยู่ไหม
โอ้โหเยอะมากเยอะมากไม่สูบแล้วครับพี่
ทำไม
ไม่สูบแล้วครับพี่
เหนื่อยเหรอ เหนื่อยหรือ
ผม เออ ผมขอไปขี้ก่อนนะพี่
ทำไม
พี่ขอไป ขี้ก่อนนะ
แล้วมิสเตอร์บอสก็ยังเกิดอยู่ คุณมิสเตอร์บอสคุณต้องการนี่ใช่ไหม
อ๋อแม่ มีแม่ผลน้ำแข็งไปกินเนื้อเนื้อเนื้อสดเสร็จแล้วเหรอ
ใช่อะ
เอ๊ะทำไมเร็วจัง แม่ ทำไมแม่กินผลเร็วจัง กินผมผลน่ะ
ตั้งหลายผลเลยคุณแม่เธอ มีผลน้ำหนักด้วยอ่ะ อี ผมผมไม่ได้อยากได้ผลน้ำหนักอะไรเลยเนาะ คุณแม่ผมไม่อยากได้ผลน้ำหนักนะคุณแม่ของคุณน้องผม โดนนี่ไป
เธอขโมยเรือฉันสักหนอ
เปล่า
เตือนก็ได้
ใกล้สุ่มได้แล้วแค่ใช้พลังนี้ไปเรื่อยๆตัวฉัน
พี่พี่ใกล้สุ่มได้แล้วเหรอ
อ้าวเซิร์ฟเวอร์เต็ม แล้วนะ
เซิร์ฟเวอร์เต็ม
เย้เซิร์ฟเวอร์ไม่เต็มฉันจะใกล้สุ่มผลแล้ว โอเค
นี่ บอสเกิดตั้งนานอุตส่าห์ตมาเลี้ยงผลด้วยกัน
มา ทีนี้ผมก็ได้เงินฟรีอย่างเยอะวันๆ
ขอลองสุ่มผลบ้างพี่
อ้าวบอสยังไม่เกิด
เออพี่
เซิร์ฟเวอร์นี้บอสยังไม่เกิด
ผลแสงนี้ซื้อได้ไหมอ่ะ
ห้าพันเลยหกพันโอ้โหพอแสงขายเดี๋ยวซื้อไม่ได้หรอกครับ
อ่าผลแสง เออฉันรักเธอนะผลแสง เอผลแสง
อยากได้ผลแสงอะไร
เย้ผลแสง
อยากได้ผลแสงมากเลยนะ
เอผลแสงผลแสงหายไปไหนคะ
ไปเที่ยวอ่ะ ผลแสงบนฉันขอไปเที่ยวได้ไหม
ฉันขอ
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วเฮ้ยคนนี้เขาจะมาสู้บอสกอริลลาที่ฉันต้องการอ่ะเขาจะมาสู้อ่ะ ฉันไม่ให้เขาสู้
คิดถึงผลแสงจริง
ก็เธอไม่เคยมีเลยซ้ำไป
ดู ฉันคิดถึงผลแสงผลแสงหายไปไหน อ่ะอ่ะอู คุณบี้คุณล็อกประตูทำไม ก็เธอมาแงะประตูฉันเดี๋ยวเธอแงะไปเอาตังค์นี้ฉันอะ อุ๊บสี่ลืมไปสิ
เอาเจ็บ
ลืมไปฉันคือโจร
เดี๋ยวนะ ฉันขอไปสุ่มผลที่เกาะของเธอก่อนนะ ออกเกมทำการออกเกม ทำการออกเกม พอทำการออกเกมเสร็จก็ไปเข้าเซิร์ฟเวอร์เดียวกับคุณมณี แล้วพอเข้าเซิร์ฟเวอร์เดียวก็ไปสุ่มกัน คุณมณีมาเชียร์ผมมาสุ่มน้อย
เชียร์ไม่ได้อ่ะ
ทำไม ฮะ มาเชียร์ผมสุ่มผลหน่อยเผื่อได้ผลดีๆ
ถ้าได้ผลโดนัทอ่ะ
โอ้โห ฉันจะให้เงินคุณประมาณห้าพันบาท และสวัสดี
อะไร ผลเหรอ
ไม่ใช่ซ้ำอ่ะ
อะไร
จะไปเกาะไปเกาะลิงกัน
โอเค
ลิงอยู่ฝั่งโน้น ใครไปถึงเกาะชนะเดิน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 เฮ้ยของฉัน เอ อ้าอย่าอย่านะเอานี้ ใครไปถึงช้ากว่าชนะ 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 คุณวันนี้ให้ผมยืนด้วยได้ไหมผมเจ็บ โอ้ยเจ็บ ไป ไปกันเถอะใครถึงก่อนชนะ
ไปถึงก่อนชนะ
เย้เฮ้ยไม่สุ่มผลกัน
เออนี่สุ่มผลยังไม่ได้เลย
พี่สุ่มผลได้แล้ว
พี่นี่
เดี๋ยวว่าสุ่มได้รอบเดียวด้วยนะ
ถ้าพี่ได้ผลน้ำหนักอะ
โอ้โห
ให้โยนให้นีเลยนะนีอยากได้ผล
โอเค จะได้ผลกระทั่งผลน้ำหนักนะ โอ
โอ้
ย
โห
พิลึกจัง ขอให้ได้ผลดีๆนะ
เฮ้ยเอามา
บาเลียซ้อนบาเลีย
เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อยเอาพาเรียมาให้หน่อย
บาเลียซ้อนบาเลีย
ไม่
คุณมณีคุณอยู่ไหน
นี่อยู่นี่ ไม่ ไม่
คุณดิ คุณอยากแลกผมกับผมไหม
เอออยากได้อยากได้อยากได้
เอาไป โดนมันดิ คุณได้กินหรือไม่ และคำตอบก็คือ
เย้ผลบาเลีย
มา มา
ผลบาเลีย
คุณลิง
ฉันอยากได้ผลบาเลียมาชีวิตแรกแล้ว
โอเค ในคลิปนี้ผมจบไปก่อน บายบาย
เย้ได้ผลบาเลียครั้งแรก
มันดีตรงไหนฮะผลบาเรีย
ผลบาเลียดีมาก
เพราะมันมันกัน
มันเหมือนผลประตูอ่ะนี่นึกว่ามันคือผลประตู
ผลบาเรียดีตรงที่ถ้าเกิดผลไฟทำเราเราก็แค่ทำแบบนี้แล้วผลไฟก็จะทะลุอะไรเราไม่ได้ เนี่ย เพราะนี่คือผลไฟยอปุ๊บ
ดีเลเวลหนึ่งร้อยครั้งแรก
ไหน ไหน
<laughs>
ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยเลยนะ เนี่ยผลไฟสูงนี่คือลูกบอลไฟนะ มีตุ้งไม่เป็นไร ปีเตอร์ลิงคุณอยาก
พอตุ่ม
อันนี้ถ้าเกิดผมฆ่าลิงตัวนี้
แต่ เอ้ยหมดน้ำแข็ง
ไหน แล้วกิน <laughs> คุณมาเนคุณอยากเปิด พี วี พี กับผมไหมดูว่าซิว่าใครจะเก่งกว่ากัน อืม
พี วี พี ใครเก่งกว่ากันเหรอ อีอ๋อ
<laughs> ลิงข้างๆตายด้วย ลิงข้างๆ
เฮ้ยมานี่เลย ถ้าตามฉันเหรอ
เย้นั่นผมขอสู้กับคุณมณีก่อน เดี๋ยว Blox Fruits อี พี หน้า เดี๋ยวให้ดูความสู้แบบของจริงจัง บ๊ายบาย อือ